สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกอันนี้เป็นของน้องจากลพบุรีนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นแบบ bun นะคะ เป็น bun หมีนะของแท้นะคะ 1 ชิ้น อย่างต่อมานะคะจะมีเป็นแบบกระต่ายนะคะ ขนปุยนะ1บอลกระต่ายสีเหลืองนะคะ แล้วก็ choc ball mini ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ แบบแรกนะก็จะมีเป็นแบบ bun จัมโบ้นะคะ เป็นสีกาแล็กซี่อันนี้นะคะ2แล้วก็อย่างต่อมานะคะจะเป็นแบบสีชมพูฟ้านะคะ อีก 2 ชิ้นนะ แล้วก็เป็นของแถมตามโปรโมชั่นนะคะ เป็นบอลแล้วก็เป็นแบบมิกกี้เมาส์ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนนทบุรีนะคะ ก็จะเป็นแบบถั่วนะคะ3สีนะ 1 ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครศรีธรรมราชนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นแบบครีมพัฟช็อกโกแลตนะคะ 1 ชิ้น แล้วก็อย่างต่อมานะคะจะมีเป็นซาลาเปานะคะมินินะ ทั้งหมด 3 ชิ้นนะคะ ส่วนนี้จะเป็น mini bun อีโมจินะคะ 3 ชิ้น แล้วก็จะเป็นหัวเห็ดมินิอีก 1 ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากขอนแก่นนะคะ มีเป็นแบบครีมพัฟนะคะช็อกโกแลตนะ 1 ชิ้น อย่างต่อมานะคะจะมีเป็นแบบโดเรมอนค่ะ ทั้งหมด 2 ชิ้น 2 สีนะคะ medium bun เหลืองนะ 3 ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นแบบตุ๊กตาหัวใจนะคะ 2 ชิ้น ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นแบบหัวโดเรมอนนะคะ 2 แมวยูนิคอร์นนะคะ 1 อย่างต่อมานะคะจะเป็นแบบกระต่ายนะคะ สีเหลืองแล้วก็กระต่ายขนปุย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบมิกกี้เมาส์ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ ก็จะเป็นแบบของนะคะไซส์จัมโบ้กับ medium นะคะคละแบบไปนะ แล้วก็จะมีเป็นแบบไม้ยูนิคอร์นด้วยนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากขอนแก่นนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นกระดาษโน้ตนะคะลาย My Melody นะคะ 1 ชิ้น อันนี้นะคะจะเป็นสมุดโน้ตชินามอนนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบคัตเตอร์หัวใจนะคะ 1 อย่างต่อมานะคะจะเป็นเซตปากกาไฮไลท์นะคะ 1 เซต อันนี้นะคะจะเป็นปากกานะทั้งหมด 2 แท่ง 2 แบบนะคะ แล้วก็จะมีเป็นปากกาแล้วก็ดินสอกดนะคะ ส่วนนี้จะเป็นพวงกุญแจค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากตราดนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ อันนี้นะจะมีเป็นแบบของแท้นะคะ เป็น sweet pepper นะคะ 1 แล้วก็จะมีเป็นแบบของไซส์จัมโบ้นะคะ อันนี้จะเป็นของแถมนะคะ เป็นแบบ medium bun นะคะ แล้วก็ตุ๊กตาหัวใจนะคะ ส่วนอันนี้นะก็จะมีเป็นสกุชชี่มินินะคะคล้ายแบบกันไปนะคะ อีก 1 ชุดด้วยค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากพะเยานะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็น sweet pepper นะคะ ของแท้ 1 ชิ้น แล้วก็จะเป็นแบบ bun จัมโบ้ไม้ยูนิคอร์นนะคะ 1 ชิ้นค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นของแถมนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากสุพรรณบุรีนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นแบบโดนัทคิตตี้นะคะ ของแท้นะคะ 1 ชิ้น แล้วก็โบคิตตี้ของแท้นะคะ อีก 1 ชิ้นนะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นแบบของแถมค่ะ
ก็ขอบคุณน้องทั้ง 10 คนมากๆเลยนะคะ